ตอนนี้ดินแดนที่ดีกว่ามนุษย์ ก็คือสวรรค์ สวรรค์ดีกว่าดินแดนที่เป็นมนุษย์มากเพราะสวรรค์ไม่มีธาตุสี่ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไม่มี กายของชาวสวรรค์เป็นกายทิพย์เขาเรียกว่านามธรรม ที่เรียกว่านามธรรมความจริงความก็เป็นรูปเป็นรูปของนาม คือในโลกสวรรค์ไม่ต้องกินอาหาร อาหารที่เคี้ยวกินเนี่ยไม่มีไม่ต้องกินอิ่มตลอดเวลา แดนสวรรค์ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป แดนสวรรค์ไม่มีความเหน็ดเหนื่อย แดนสวรรค์ไม่แก่แดนสวรรค์ไม่ป่วยแดนสวรรค์ไม่ตายแต่เคลื่อนไปได้ คำว่าตายไม่มีหมายว่าถ้าจะไปไหนก็ไปเลย หมายความทั้งหมดบุญวาสนาบารมีจะมาเกิดมันก็ไปมนุษย์เขาเรียกอย่างนั้นเขาไม่ได้ตายกัน ไม่ทิ้งกากคือร่างกายไว้ แล้วแดนสวรรค์ที่เรียกว่าดีถ้าอยากคนทุกคนใครอยากไปสวรรค์ พระพุทธเจ้าให้แนะนำให้ปฏิบัติธรรมสองอย่างคือหิริโอตตัปปะ หิริ ความละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่ว แต่ความจริงถ้าเราตั้งจิตเพื่อเจริญกรรมบทสิบก็ดีเพื่อปฏิบัติกรรมบทสิบ ถ้าเจริญหิริโอตตัปปะก็ตามก็เป็นกรรมฐาน ถ้าตั้งใจเพื่อปฏิบัติในกรรมบทสิบก็เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน ถ้าหากว่าตั้งตั้งใจปฏิบัติในหิริโอตตัปปะเป็นธรรมานุสติ ไม่พลาดนะ ต่อไปแดนสวรรค์ที่เรียกว่าดีแต่ความจริงสวรรค์ก็ยังมีผู้หญิงผู้ชาย ยังมีความรักยังมีอารมณ์ ก็จะชื่อว่ามีความสุขก็มีความสุขสู้แดนพรหมไม่ได้ แดนพรหมเต็มไปด้วยความเงียบสงัดมีมีธรรมปีติเป็นเครื่องอยู่มีความอิ่มใจ มีกำลังมาก ที่แดนพรหมเขาไม่มีเพศคือไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย ผู้ชายก็ตามผู้หญิงก็ตามต้องตายจากความเป็นคนถ้าไปเกิดในแดนพรหมเขาหมดเพศหมดไปนะไม่ใช่กระเทยนะ ขาดเพศใช่ไหม แล้วก็พรหมอยู่วิมานละคนละองค์ไม่ไม่อยู่กับสององค์มีความสุขมาก ดินแดนทั้งสองรายการคือสวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่มีคำว่าแก่ ร่างกายไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีความหิว ไม่มีความกระหาย ไม่มีการป่วยไข้ไม่สบายทุกอย่างเป็นสุข จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ยานพาหนะถ้าคิดว่าจะไปไหนก็ไปถึงได้ทันที ที่เราเรียกกันว่าเหาะแต่ความจริงไม่ต่อมันไปเร็วมาก ทั้งสองแดนนี้เป็นแดนที่มีความสุขมากดีกว่ามนุษย์มาก แต่ในเมื่อดินสองแดนมีความสุขก็จริงแหละแต่ว่าดินแดนทั้งสองแดนนี้ยังไม่พ้นความตาย ที่เรียกว่าตายในความจริงเขาไม่ตายไม่พ้นจากการเคลื่อนนะก็หมายความว่าถ้าหมดบุญวาสนาบารมี ก็ไม่สามารถจะอยู่ที่นั่นได้ ต้องจุติมาเกิดเป็นคนบ้างมาเกิดเป็นสัตว์บ้างบางคนก็บางรายก็ลงนรกไปเลยถ้ากรรมเก่ามีอยู่ เพราะการที่เกิดเป็นพรหมได้ทำไงท่านบอกต้องมีฌานสมาบัติ คนที่ขณะที่จะตายถ้าเข้าฌานตายไปเกิดเป็นพรหม ถ้าถามว่าฌานเขาทำกันยังไง ถ้าทำกันตามแบบปฏิบัติที่ฝึกกันก็รู้สึกว่ายาก ถ้ารู้จักคำว่าฌานจริงๆมันก็ของง่าย บ้านนี้ไม่มีอะไรยาก เพราะสมัยนายกไม่มีปัญหา ใช่ไหม แต่ความจริงถ้ามีความเข้าใจนี่มันไม่มีอะไรยากจริงๆต้องเข้าใจไอ้ตัวเข้าใจนี่คือตัวปัญญา คำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่อยากจะถามว่าถ้าผมและฉันอยากจะทำฌานบ้างจะได้ไหม ก็ขอตอบทันทีว่าได้ทุกคน ถามถามถามทำไมว่าทำไมยังได้ก็มันเป็นของไม่ยาก คือคำว่าฌานนี่เราจับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งไว้โดยเฉพาะ ถ้าจิตรักอย่างนั้นไว้โดยเฉพาะเป็นกำลัง จิตไม่เคลื่อนไหวไปไหนสักทีสองทีนั่นคือฌาน ตอนนี้ถ้าจะเอาตามฌานตามที่พระเจ้าทรงสอนมีอะไรบ้าง หนึ่งพุทธานุสติมีสี่สิบอย่างวันนี้จะไม่พูดถึงสี่สิบ หนึ่งพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธเจ้าเป็นฌานในพุทธานุสติ สองเคารพในพระธรรมอยากสวดมนต์เสมอๆเป็นเป็นฌานในธรรมานุสติ สามมีความเคารพในพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นสรณะ ก็เป็นสังฆานุสติ แล้วก็สี่ถ้ามีใจป้องกันและตั้งตั้งใจรักษาศีลด้วยความเคารพนึกถึงศีลว่าศีลที่เรารักษามีกี่สิกขาบท อย่างศีลแปดรักษาไม่ได้มากเอาศีลห้า ศีลห้าก็ดี รักษาศีลห้าว่าคือคิดว่าศีลทั้งห้าข้อเราจะไม่ยอมละเมิดอันนี้จิตเป็นฌานในศีลานุสติ คำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน ตอนนี้เอาให้มันง่ายที่สุดกว่านี้ ดีไหมคุณสวิทย์ เอาง่ายนะ ญาติโยมนะทรงฌานกันโดยไม่รู้สึกตัวมีเยอะ วันนี้ก็เอาแค่นี้พอแปะพอแปะแค่นี้พอนะ เพื่อเอาฌานเก่งจริงๆที่ญาติโยมทำกัน ที่นั่งกันอยู่ที่นี่มีใครใส่บาตรประจำวันมีไหม ใส่บาตรนอกบ้านและใส่บาตรในบ้านก็ได้ ใส่บาตรนอกบ้านก็หมายความถ้าพระท่านมาเราใส่บาตร มีเป็นประจำ เราก็คิดไว้เสมอว่าวันพรุ่งนี้พระจะมาเราจะใส่บาตรด้วยอะไรบ้าง หรือบางคนพระนอกบ้านไม่มีมาก็ใส่บาตรพระในบ้านสตังใส่กระป๋องใส่บาตรใช่ไหม ถึงเวลาแล้วก็ใส่บาตรเวลาเลยใส่บาตรแล้วก็ว่าอะไรบ้างว่าคาถาเงินล้านหรือว่าคาถาวิรัตโย เวลาที่เราว่าเราก็ว่าในการตั้งใจจริงด้วยความเคารพเวลาใส่ก็สั่งด้วยสั่งด้วยความเคารพ การที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทใส่บาตรนอกบ้านและใส่บาตรหน้าบ้านอย่างนี้มันเป็นฌานนะ คำว่าฌานอันดับแรกของกรรมฐานกองแรกที่ญาติโยมจะพึงได้ก็คือจาคานุสติ การนึกว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตร วันนี้ใส่ไปแล้วพรุ่งนี้จะมีข้าวกับแกงอะไรบ้างถ้าเราไม่แกงเองเราจะซื้อแกงที่ไหนซื้อกับที่ไหนซื้อปลาทูไปย่างที่ไหน ไอ้ตัวนึกตัวเนี้ยนึกจนชินถ้าถึงวันเวลามันต้องนึกนึกว่าเราต้องทำเราต้องทำไม่ได้ ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันนั้นไม่ค่อยสบายใจนักนี่มันเป็นฌานในจาคานุสติ ไม่ยากเลยไหม นี่เข้าใจแล้วมันไม่ยาก ตอนนี้ถ้าพวกที่ใส่บาตรในบ้าน ถึงเวลาเวลานี้เราต้องตังใส่บาตรครับ บาตรวิรัตโยเราถือวิรัตโยนะอย่างไหนก็ได้นะ ไม่ใช่วิรัตโยก็ได้อะไรก็ได้คิดว่าเวลานี้เอาสตังสลึงหนึ่งหรือต่ำกว่าสลึงหนึ่งมากกว่าหนึ่งก็ตามเราจะใส่ เวลาใส่แล้วก็ตั้งนะโมสามจบทุกวันเราต้องตั้งนะโม เราต้องบูชาพระและการตั้งนะโมนี่นึกถึงใคร ตั้งนะโมนี่ถ้าแปลไปก็แปลว่าข้าพเจ้าขอนมัสการสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น ก็คือตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ การคิดว่าเวลานี้เราจะใส่บาตร นั่นเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานแล้ว และบริการที่สองถ้าใส่บาตรเราต้องตั้งนะโมการตั้งนะโมนี่เป็นพุทธานุสติเป็นกรรมฐานเป็นฌาน เห็นไหม ไม่ยากเลยหากินคล่องๆนะ ต่อไปถ้าว่านะโมบทเดียวไม่พอแล้วก็ว่าพุทธังสนังกัจฉามิธัมมังสนังกัจฉามิสังฆังสนังกัจฉามิ เราว่าอย่างนี้ด้วยความเคารพจริงๆและเราคิดว่าถ้าถึงเวลานั้นเราต้องว่า พอถึงเวลาที่เราจะใส่บาตรเราจะต้องว่าอย่างนี้ตั้งใจไปแล้วอันนี้เป็นฌาน พุทธังสนังกัจฉามิเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ธัมมังสนังกัจฉามิเป็นธัมมานุสติกรรมฐานสังฆังสนังกัจฉามิเป็นสังฆานุสติกรรมฐาน และก็เวลาตั้งใจคิดว่าจะสตังใส่บาตรเป็นจาคานุสติกรรมฐาน ใส่ลงไปแล้วเป็นทานบารมีเห็นไหม มันได้ทีตั้งเยอะแยะเป็นนั่งโง่อย่างเดียวยังไง เอาลูกศิษย์มีครูสักอย่างนะเออ ครูคือใครคือพระพุทธเจ้าไม่ใช่ฉันนะ ก็เป็นว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้ามีความฉลาดในฌานท่านมีอยู่แล้วนะ หนึ่งตั้งใจบูชาพระเป็นประจำวัน ถึงเวลานี้เราต้องบูชาพระ ถ้าไม่บูชาพระจิตใจไม่สบาย นี่จะลืมว่าอารมณ์ที่นึกว่าเราจะบูชาพระนั้นเป็นอนุสติ เป็นฌานในอนุสติอนุสติไหนบ้าง นึกว่าเราจะบูชาพระที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้านของเรา ถ้านึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ เวลาที่ท่านบูชาพระท่านสวดมนต์บทไหนก็ตามตั้งแต่พุทธังธัมมังสังฆังไปทั้งหมดนั่นแหละ จะเป็นบทไหนก็ตามท่านเคยสวดเป็นปกติถ้าคิดว่าเราต้องสวดอย่างนี้แล้วถ้าไม่สวดมันไม่สบายใจนั่นเป็นธรรมานุสติ และเวลาที่ท่านสวดและบูชาพระเห็นภาพพระสงฆ์อยู่ด้วยเป็นสังฆานุสตินี่เป็นฌานจริงๆคำว่าฌานคืออารมณ์ชิน ในอย่างหนึ่งบางบ้านที่บรรดาแต่พุทธบริษัทที่นั่งนี่ก็มีหลายบ้าน บางบ้านตอนเช้าๆตอนก็ตื่นขึ้นมาก่อนจะรับทานอาหารเอาข้าวไปถวายข้าวพระก่อนไม่มีพระมาบิณฑบาต ถวายพระพุทธรูปรูปที่บ้าน ตอนนี้บางเอิญบางวันไม่มีข้าวมีผลไม้ก็ได้มีอะไรก็ได้ไปถวายท่านไปตั้งใจบูชาพระ การที่ตั้งใจจะถวายพระในเวลาเช้าอันนี้ก็เป็นฌานในกรรมฐาน คือนึกถึงพระพุทธรูปนั้นเป็นพุทธานุสติ ตั้งใจคิดว่าจะนำของไปถวายเป็นจาคานุสตินี่เป็นฌานนะ รวมความว่าคำว่าฌานเนี่ยเป็นของง่ายๆไม่ยากอย่างที่ต้องคิดกัน ถ้าถามว่าถ้าฌานอย่างนี้จะเกิดเป็นพรหมได้ไหม ก็อย่าลืมว่าเวลานี้เราพูดกันเรื่องพรหม เราพูดกันว่าคนนี้จะถ้ามีฌานแล้วจะไปเกิดเป็นพรหม ทุกอย่างที่พูดมานี้มีกำลังเป็นพรหมได้ทั้งหมด ในเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัทเอางี้ก็แล้วกัน บางท่านชอบพระพุทธรูป บางท่านก็ชอบนึกถึงพระธรรมข้อใดข้อหนึ่งไม่ต้องทั้งหมด บางท่านก็ชอบนึกถึงพระสงฆ์ บางท่านก็เลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้าน มีไหม เลี้ยงแมวบ้างสุนัขบ้างหมาบ้างหมาก็สุนัขเหมือนกันไหม เหมือนก็เขียนไว้เหมือนกันเนี่ยนะ เลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้านไอ้การเลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้านเนี่ยท่านเลี้ยงเนี่ยไม่ได้จ้างมัน การให้อาหารแก่สัตว์ที่บ้านเนี่ยเป็นทาน ไม่ใช่ว่าเราจะบังคับว่าเจ้าแมวนี้ต้องจับหนูนะ ถ้าวันหนึ่งจับหนูไม่ได้หนึ่งตัวไม่ช้าในประเทศอยู่ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เลี้ยง เป็นการจ้างใช่ไหม นี่แมวก็ตามสุนัขก็ตามมันจะจับหนูหรือมันจะเห่าขโมยหรือไม่เห่าก็เป็นเรื่องของมันเราเลี้ยงด้วยความเมตตา นี่การเลี้ยงสัตว์บรรดาท่านพุทธสัตว์เป็นทานบารมีอย่าลืมนะ ไม่ใช่ของเบาอันนี้การนรกด่านแรกเลยสัตว์ที่บ้านเนี่ย เป็นทานบารมีการนึกถึงว่าเวลาไหนเราจะให้ทานกับสัตว์เป็นจาคานุสติกรรมฐาน นี่ไม่ใช่ของเบาหนัก ตอนนี้บังเอิญท่านคิดอะไรไม่ออกเวลาก่อนจะตาย นึกถึงพระพุทธก็นึกไม่ได้มันปวดมันเสียด จะนึกถึงว่าธรรมก็นึกถึงไม่ไหวจะนึกพระสงฆ์ก็ไกลเกินไปนะ จะไปวัดใกล้ๆก็เลี้ยวไม่เข้าไปเข้าวัดแต่มันไปไม่รอดมันปวดมันเสียดใช่ไหม ไปไปมามาไอ้ภาพสุนัขมันเดินผ่านหน้า แหม นี่เกิดเป็นหมาไม่ใช่งั้นนะ เจ้าภาพสุนัขคือมันนึกถึงสุนัขคือมันได้บอกเออถ้าเราตายไปแล้วนะ เจ้าหมาตัวนี้มันจะกินที่ไหนใครจะเลี้ยงมันใครจะสงเคราะห์มันอย่างเราสงเคราะห์มัน ถ้าอารมณ์จิตคิดขึ้นมาอย่างนี้นั่นเป็นเป็นอารมณ์กุศลนะ ตอนนี้ในฐานะที่เราเลี้ยงเป็นปกตินึกถึงการให้มันอย่างนี้เป็นฌานในเวลานั้นพอดี ถ้าท่านตายเวลานั้น เมื่อจิตออกจากร่างแล้วบุญทุกส่วนที่ทำได้ทั้งหมดมันจะรวมตัวทันทีและจะไปเป็นพรหม อันนี้กรรมฐานบทนี้ไม่ต้องนั่งหลับตาก็ได้วันนี้ว่างเรื่อยๆไป เมื่อคืนนี้มันป่วยโอ้โหไข้เล่นให้กับยำแย่ตั้งตัวไม่ไหว